อันตราย บอสโจถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกมาโพสต์ถึงบุคคลประเภทนี้ ที่ชอบโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งมื้อคืนนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นทางโพสต์ของบอสโจกันแล้ว พร้อมที่บอสโจไปแคปเนาะครับผมเนาะ การโพสต์ของถึงบุคคลบุคคลหนึ่งที่ชอบโพสต์ถึงอีหล่าน้อยเฮาในทางที่บ่ดีเนาะครับผมเนาะ ต้องเว้าได้เต็มปากเลยว่าในทางที่ไม่ดี ซึ่งบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์ว่า หลากหลายเนาะ มวลมนุษย์ เข้าใจอยู่ว่าฮัก แต่อันนี้ชนิดเพ้อคลั่ง โลกใบนี้ นานาจิตตังเนาะ คนเฮานี่ ซึ่งแต่ละโพสต์เนาะครับผมเนาะ ที่บอสโจโพสต์ เอามาโพสต์ในโพสต์นี้พี่น้อง ที่บอสโจแคปมาจากเฟซของบุคคลคนนี้ บ่ว่าจะเป็นลงรูปอีหล่าน้อยเฮา พร้อมข้อความที่ว่าเป็นที่รักของคุณหญิงรัตนาภรณ์มานานๆ จนคุณหญิงรัตนาภรณ์หลงเสน่ห์ผู้บ่าวเฒ่า ฮ่าฮ่า บ่พ้นเป็นผู้บ่าวเฒ่าอย่างข้อย ว่าซั่นเด้ แต่ละโพสต์แต่ละอย่างพี่น้อง เธอทำให้ฉันหลงรักเธอ หัวปักหัวปำ ชาตินี้อย่าได้คิดจากฉันไปไหนนะที่รัก รัตนาภรณ์สุดที่รัก โดยใช้คำว่าเมีย คำว่าภรรยาเลยเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นการเฮ็ดให้ศิลปินเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่า อันนี้ต้องเข้าข้อกฎหมายบ่ ซึ่งเป็นบุคคลคนเดียวกันที่ใช้สองเฟซ เป็นชื่อเดียวกันเลย แต่เฟซหนึ่งใส่ชื่อเป็นภาษาไทย เฟซหนึ่งใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ โพสต์แบบทำนองเดียวกันเป๊ะๆ นั่นก็คือนำรูปอีหล่าน้อยเฮาเอาไปโพสต์แล้วก็ข้อความเชิงชู้สาว ซึ่งบ่แม่นความฮักของ FC บ่แม่นความฮักของพ่อๆ แม่ๆ FC เป็นการโพสต์ถึงความรักของหนุ่มสาว ซึ่งเว้ากันตามตรง อีหล่าน้อยเฮาบ่ได้ฮู้เรื่องหยังนำ เป็นการแอบอ้างทำให้ศิลปินเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่า อันนี้ต้องถามกลับไปเนาะครับผมเนาะ เข้าข้อกฎหมายนะ ผมว่าในเรื่องนี้ และที่สำคัญพี่น้อง บ่าวอีสานเข้าไปเห็นโพสต์ ไปเบิ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอสโจแล้ว ยิ่งตกใจพี่น้อง เพราะเมื่อคืนบุคคลคนนี้เดินทางไปหน้างานด้วย โดยเป็นการถ่ายรูป น่าจะเป็นการถ่ายรูปยืนยันจากทางแอดมินตูหรู อันนี้บ่าวอีสานกะบ่ได้มีโอกาสที่จะทักไปถามแอดมินตูหรูเนาะครับผมเนาะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเวลาที่ทางแอดมินตูหรูพักผ่อนอยู่ ก็เลยเกรงใจเพิ่น ก็เลยบ่ได้ทักไปถามว่าบุคคลนี้แม่นบ่ที่บอสโจแคปมา ซึ่งลักษณะใกล้เคียงกันกับบุคคลหน้าเฟซ ใส่เป็นรูปหน้าเฟซ ซึ่งแอดมินตูหรูถ่ายรูปมาจากด้านหลังพร้อมข้อความที่ว่า มันยังอยู่ ไม่ไปไหนครับ มีผมอยู่ ผมจะไม่ให้มันเข้าใกล้ลูกสาวเป็นอันขาดครับ แสดงว่าบุคคลคนนี้เดินทางไปด้วยหน้างานเมื่อวานนี้ แล้วกะบอสโจก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของทางแอดมินตูหรูว่า จับตาดูดีๆ นะตูหรู เดี๋ยวเผื่อทำมิดีมิร้าย นั่นคือ จับตาเบิ่งมันไว้เด้อ อย่าให้มันเฮ็ดมิดีมิร้าย หรืออย่าให้มันเข้าใกล้อีหล่าน้อยเฮานั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณทางแอดมินตูหรูนะครับผมเนาะ ที่เบิ่งแยงลูกสาวเป็นหูเป็นตาซอยกัน แล้วก็ทาง FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ FC ล่ะที่เดินทางไป ผมเชื่อว่าหลายคนเฝ้าระวังช่วยกัน ใครรู้นะครับผมเนาะ บุคคลคนไหนนะมีความน่าสงสัย หรือบุคคลคนไหนเข้ามาแบบบ่ดี ซอยสะกิดบอกกันแหน่เด้อพี่น้อง ให้เฝ้าระวังซอยกัน ซึ่งในกรณีนี้ชัดเจนนะครับผมเนาะ บุคคลคนนี้ บ่าวอีสานมองว่ามันมีเจตนาที่บ่เหมาะสมอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละคอมเมนต์ของแฟนคลับ FC นี่ก็เข้ามาแสดงความเห็นถือว่าไปในทิศทางเดียวกัน เฒ่าตัณหากลับ มันบ่ปกติ จิตมันวิปริตวิปลาสแล้ว ถือว่าคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน ใช้ข้อกฎหมายในการกำจัดบุคคลพวกนี้บ้างนะครับผมเนาะ เพราะยิ่งถ้าปล่อยปละละเลย เราเห็นหลายๆ กรณีที่มีการออกมาโพสต์ผ่านสื่อโลกโซเชียล ทาง TikTok บ้าง ทาง Facebook บ้าง ทางเพจบ้าง ในกรณีที่ทำให้ชื่อเสียงของศิลปินเสื่อมเสีย ประเภทอ้างโตเป็นแฟน อ้างโตเป็นสามี แบบนี้บ่าวอีสานมองว่ามันเข้าข้อกฎหมายเด้ ที่สามารถที่จะแจ้งความได้ หรือดำเนินคดีได้ ยิ่งบุคคลที่มีตัวตนแบบนี้เนี่ย กล้าเดินทางมาหน้างานพร้อม มีตัวตนด้วย ควรจัดการไหม ควรทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพื่อที่จะมาระงับ ป้องกัน ไม่ให้เหตุมันเกิดขึ้นได้อีก หรือไม่ให้มันเลวร้ายกว่านี้ได้อีก หรือต้องรอให้มันเกิดเหตุที่เลวร้ายกว่านี้ก่อน ถึงจะมีการใช้กฎหมายเหรอ อันนี้ก็ฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับผมเนาะ พิจารณาเบิ่งในข้อนี้แหน่ว่าควรใช้กฎหมายไหมในการจำกัดบุคคลพวกนี้ไม่ให้มันล้ำเส้นกันเกินไป บ่ให้ล้ำเส้นอีหล่าน้อยเฮา บ่ให้ล้ำเส้นความรู้สึกของพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ ผมเชื่อว่าพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ รับบ่ได้อย่างแน่นอนในกรณีแบบนี้ และผมเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนผม หลายคนคิดคือผม อันนี้ก็ฝากไปพิจารณาเนาะครับผมเนาะ เฮาก็ยอมรับการตัดสินใจล่ะของทางผู้บริหารเพิ่นอยู่แล้ว ทางผู้เพิ่นมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แต่อยากให้พิจารณาบ้างนะครับผมเนาะ ในบางเรื่อง พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าทางวงปล่อยปละละเลยนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าทางวงเพิ่นกะพยายามที่จะป้องกันเต็มที่อยู่แล้ว แต่ บางอย่างมันเกินควบคุมนะครับผมเนาะ มันเกินควบคุมไป ควรใช้กฎหมายมาควบคุม มากำหนดมันหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณาเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่ได้กดดันเด้อ ต้องบอกก่อน บ่าวอีสานบ่ได้กดดัน แต่ฝากไว้พิจารณา พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ฝากพี่น้องนำ ใช้คำที่สุภาพในการคอมเมนต์ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ